ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบแปด หลังอ่านจดหมายจบ ภายในหัวใจของเย่เฉินเจ็บปวดอย่างยิ่ง ทันใดนั้น เขารู้สึกเสียใจที่สุดที่ปกปิดตัวตนจากเซียวชูรันมาตั้งแต่ต้น นำไปสู่การโกหกที่ต้องใช้คำโกหกนับไม่ถ้วนเพื่อปกปิด แทนที่จะสารภาพความจริง เขากลับปกปิดด้วยคำโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนโปรแกรมที่มีบั๊กมากมายนับไม่ถ้วน แทนที่จะแก้ไขบั๊กนั้น โปรแกรมเมอร์กลับใช้โค้ดจำนวนมากแก้ปัญหา จนในที่สุดแทบจะไม่สามารถรันโปรแกรมได้ ผลที่ได้คือ โปรแกรมที่ควรจะเรียบง่ายและมีประสิทธิภาพ กลับเต็มไปด้วยโค้ดที่ไร้ความจำเป็นมากเกินไป กลายเป็นโปรแกรมขนาดใหญ่ที่ไม่เสถียร สุดท้ายโปรแกรมถึงคราวล่มสลายจากภายในโดยสิ้นเชิง ความผิดพลาดของเย่เฉินก็เป็นเช่นเดียวกัน หากเขาสารภาพทุกอย่างก่อนแต่งงานกับเซียวชูรัน เธออาจคิดสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่อย่างน้อยเขามีจิตสำนึกที่บริสุทธิ์ และไม่ต้องโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรืออย่างน้อยที่สุด เขาควรจะบอกทุกอย่างให้เซียวชูรันทราบตั้งแต่ถังซื่อไห่พบตัวเขา แม้เซียวชูรันไม่เชื่อ แต่เมื่อเขามีเงินในบัญชีและถังซื่อไห่ผู้ดูแลตระกูลเย่คอยสนับสนุน แม้เซียวชูรันจะยอมรับได้ยากเวลานั้น แต่เขาซื่อสัตย์กับเธอ เธอคงไม่ทิ้งเขาไป เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ เย่เฉินอดไม่ได้ต้องร้องไห้ออกมา จากนั้นเขาพึมพำกับตัวเองว่า ถังซื่อไห่ พ่อบ้านถัง เมื่อนึกถึงจุดนี้ ร่างเขาสั่นสะท้านเหมือนถูกฟ้าผ่า หัวใจเต้นแรง คำถามมากมายแล่นเข้ามาในหัวของเขา หนึ่ง เซียวชูรันรู้ตัวตนของตนเองได้อย่างไร สอง ต่อให้เซียวชูรันทราบตนเองเป็นนายน้อยตระกูลเย่ เธอจะทราบเรื่องความแค้นของตนเองได้อย่างไร สาม ต้องมีคนที่รู้จักเขาดีบอกทุกอย่างให้เซียวชูรันทราบ คนผู้นั้นเป็นใคร ถังซื่อไห่ ยังมี สุดท้าย อาจมีใครกดดัน เซียวชูรันจึงตัดสินใจทิ้งตนเอง เหตุใดถังซื่อไห่ที่หายตัวไปนานกลับมาปรากฏตัวที่ออสเตรเลียอีกครั้ง เหตุใดข่าวถังซื่อไห่ถูกทำร้ายในออสเตรเลียถูกถ่ายทอดถึงเขาโดยบังเอิญผ่านเซียวชูรัน เหตุใดเซียวชูรันจากไปทันทีที่เขามาออสเตรเลีย ปัญหาเหล่านี้เหมือนสายน้ำหลากที่เกิดกระทันหัน ถาโถมเข้าไปในทะเลแห่งจิตสำนึก ทำให้ความคิดปั่นป่วน แต่ก็ชะล้างความสงสัยภายในใจออกไป เมื่อเศษฝุ่นที่ปกคลุมจิตสำนึกถูกชะล้างด้วยความคิดที่ท่วมท้น แน่นอนว่าความจริงต้องเปิดเผยออกมา เย่เฉินทราบทันที ทั้งหมดนี้ต้องเป็นถังซื่อไห่บงการ เป็นเขาเปิดเผยตัวตนตนเองให้เซียวชูรันทราบ เป็นเขาบอกเซียวชูรันเรื่องความแค้นยิ่งใหญ่ เป็นเขาเกลี้ยกล่อมให้เซียวชูรันละทิ้งเขาไป เพื่อให้ตนเองมีสมาธิจัดการกับพวกชิงหุ้ยเป็นเขาจงใจให้พวกวัยรุ่นปล้นในออสเตรเลียมีเซียวชูรันให้ความร่วมมือให้ตนเองทราบเหตุการณ์โดยบังเอิญและต้องเป็นเขาหลังตนเองออกเดินทางมาออสเตรเลียเขาจัดการให้เซียวชูรันและพ่อแม่ของเธอออกจากจินหลิงทันทีและอาจถึงกับออกจากประเทศจีนเย่เฉินไม่อาจเข้าใจ อดคำรามออกมาไม่ได้ทั้งซื่อไห่พ่อบ้านถังเพราะเหตุใดหลายปีที่ผ่านมาฉันเคารพคุณเหมือนบิดาคุณดูแลฉันเหมือนบุตรเหตุใดคุณจากไปเงียบๆเช่นนี้แค่คุณจากไปเงียบๆยังพอว่าแต่เหตุใดคุณทำให้ชูรันทิ้งฉันไปเพราะเหตุใดนานาโกะมองเย่เฉินที่น้ำตาไหลอาบใบหน้าดวงตาแดงก่ำเห็นใบหน้าเจ็บปวดของเขาผ่านวิดีโอสิ่งนี้ทำให้หัวใจของเธอเจ็บปวดเธอเป็นคนฉลาดคาดเดาเรื่องราวทั้งหมดได้เมื่อเห็นเย่เฉินไม่อาจควบคุมอารมณ์ตนเองเธอรีบพูดปลอบใจเขาเย่เฉินคุงระงับความโกรธพ่อบ้านถังทำเช่นนี้เพื่อตัวคุณเองเพื่อตัวฉันเย่เฉินถามอย่างไม่ยี่ระเพื่อตัวฉันเขาแยกฉันกับภรรยาเช่นนี้จะถือว่าทำเพื่อตัวฉันได้อย่างไรนานาโกะพูดเสียงเบาว่าแต่เย่เฉินคุงสิ่งที่คุณกำลังเผชิญคือสัตว์ร้ายอายุหลายร้อยปีหากวิเคราะห์อย่างใจเย็นไม่เพียงตระกูลของคุณเซียวไม่สามารถช่วยคุณแต่พวกเขาจะกลายเป็นจุดอ่อนเปิดโอกาสให้ศัตรูได้ใช้ประโยชน์แม้แต่ตระกูลตายายของคุณยังตกอยู่ในวิกฤตซ้ำแล้วซ้ำเล่าหากในอนาคตศัตรูทราบการคงอยู่ของตระกูลคุณเซียวคุณจะปกป้องพวกเขาได้อย่างไรเมื่อพูดถึงจุดนี้นานาโกะพูดด้วยความปวดร้าวใจอีกทั้งเย่เฉินคุงไม่คิดบ้างหรือการดำรงอยู่ของครอบครัวส่งผลกระทบต่อการบ่มเพาะของคุณอย่างยิ่งคุณแทบไม่มีโอกาสปิดด่านบ่มเพาะเมื่อมีเรื่องจำเป็นต้องทำมักต้องหาข้ออ้างไปให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยเป็นครั้งคราวพูดตามตรงความก้าวหน้าในอัตรานี้เย่เฉินคุงคงยากจะแข่งขันกับผู้ชิงหุ้ยในเวลาสั้นๆ บทที่ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบแปด เมื่อฟังสิ่งที่นานาโกะพูดออกมาเย่เฉินพูดไม่ออกทันทีเรื่องที่นานาโกะพูดเขาไม่ใช่คนโง่เขลาหรือคนหุนหันทำตามอารมณ์ชั่ววูบเขาทราบทุกสิ่งที่นานาโกะพูดนั้นถูกต้องหากต่อไปในอนาคตผู้ชิงหุ้ยทราบตัวตนและข้อมูลของตนเองครอบครัวสามคนของเซียวชูรันคงกลายเป็นเป้าหมายหลักอันดับสองรองจากตนเองแน่นอนเขายังทราบสถานการณ์พิเศษของครอบครัวส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการบ่มเพาะของเขาไม่ว่าจะเป็นแหวนที่ลินหวานเออมอบให้หรือตราประทับมือที่ปรากฏในแสงเหนือยังคงเป็นปริศนาสำหรับตนเองเพราะไม่มีเวลาบ่มเพาะอย่างแท้จริงเข้าใจความจริงนั้นเข้าใจแต่ความเจ็บปวดจากการพลัดพรากเป็นเรื่องจริงนั่นคือภรรยาของเขาที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาหกปีแม้พวกเขาจะไม่ได้เป็นสามีภรรยาแท้จริงมาหกปีแต่เธอเพิ่งเมื่อนึกถึงเรื่องนี้เย่เฉินยิ่งเศร้าโศกเสียใจมากยิ่งขึ้นเขาสะอื้นภายในใจ พูดว่าชูรันตั้งใจทิ้งฉันไปนานแล้วแต่เธอยังยืนยันจะฉลองวันเกิดให้ฉันแถมยังยอมมอบตัวเองให้ฉันในวันเกิดยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเธอทราบตัวตนของฉันเธอน่าจะทราบเรื่องแม่นหมายของฉันกับนานนานถึงเป็นเช่นนั้นเธอยังไปเยียนจริงดูคอนเสิร์ตสุดท้ายของนานนานแถมฉันยังไม่มีโอกาสได้บอกตัวตนที่แท้จริงของฉันด้วยซ้ำเย่เฉินรู้สึกขึ้นมาทันทีเขาเป็นหนี้เซียวชูรันมากเกินไปเวลานี้เขาคิดเพียงสิ่งเดียวในใจนั่นคือการตามหาเซียวชูรันสารภาพทุกอย่างกับเธอบอกความลับทั้งหมดให้เธอฟังหากเธอยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตนเองพวกเขาคงได้อยู่ด้วยกันต่อไปหากเธอไม่อภัยให้ตนเองไม่ต้องการหวนกลับคืนตนเองอยากได้ยินคำตอบจากปากเธอโดยตรงแต่จะตามหาเซียวชูรันพบได้อย่างไรเขารีบเช็ดน้ำตาพูดกับนานาโกะว่านานาโกะติดต่อโรลีให้ฉันหน่อยตระกูลเฮอรับใช้ตระกูลซูมานานหลายปีมีประสบการณ์มากให้เธอและตระกูลเฮอช่วยฉันสืบหาเบาะแสของชูรันเริ่มทันทีเราต้องฉกฉวยทุกนาทีนานาโกะตอบไม่ลังเลได้เย่เฉินคุงฉันจะบอกโรลีทันทีมีอะไรต้องการให้ฉันทำให้อีกไหมพูดจบไม่รอคำตอบเย่เฉินเธอรีบพูดขึ้นว่าทำไมไม่ให้ฉันเรียกกลุ่มนินจามาจากญี่ปุ่นแม้ประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาไม่แข็งแกร่งมากนักแต่ความสามารถในการติดตามและค้นหาของพวกเขาไม่ต้องสงสัยให้พวกเขามาช่วยน่าจะเป็นประโยชน์บ้างนับตั้งแต่ศึกครั้งใหญ่ในโตเกียวตระกูลอิโตพิชิตตระกูลนินจาส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นนินจาเหล่านี้สาบานตนจะจงรักภักดีต่อตระกูลอิโตะพร้อมรับใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเย่เฉินเคยจัดการกับนินจามาก่อนเป็นดังที่นานาโกะกล่าวแม้นินจาเหล่านี้ไม่แข็งแกร่งมากนักแต่ความสามารถในการติดตามและป้องกันของพวกเขายอดเยี่ยมมากรวมถึงความสามารถในการพรางตัวน่าเหลือเชื่อแม้ผู้ฝึกยุทธธรรมดาอาจแข็งแกร่งกว่านินจาแต่หากนินจามุ่งมั่นจะซ่อนตัวแม้แต่ผู้ฝึกยุทธที่แข็งแกร่งกว่ามากยังไม่สามารถค้นหาพวกเขาพบได้ง่ายดายเว้นแต่ผู้บ่มเพาะอย่างเย่เฉินที่สามารถรับรู้ด้วยพลังวิญญาณจึงจะหาพบในเมื่อเรื่องนี้ถังซื่อหายวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นเส้นทางหลบหนีของเซียวชูรันต้องซับซ้อนและสับสนนินจาพวกนี้อาจเป็นประโยชน์เขากล่าวขอบคุณเธอเช่นนั้นต้องรบกวนนานาโกะคุณช่วยจัดการเรื่องนินจาญี่ปุ่นให้ฉันแต่ต้องสั่งพวกเขาอย่างเข้มงวดห้ามก่อหรือสร้างปัญหาใดหลังมาถึงประเทศจีนแค่จดจ่อกับการหาคนอย่างเต็มที่ไม่มีปัญหาเย่เฉินคุงนานาโกรีพูดว่าเย่เฉินคุงไม่ต้องเกรงใจฉันไม่ใช่แค่เรื่องนินจา แค่เย่เฉินคุงพูดมาคำเดียว ตระกูลอิโตะทั้งหมดตั้งแต่บนลงล่างจะยอมเชื่อฟังคำสั่งของคุณ เย่เฉินรู้สึกซาบซึ้งใจ แต่ไม่ได้พูดขอบคุณเธอซ้ำๆ เขากลับพูดอย่างจริงจังว่า นานาโกะ ชูรันทิ้งจดหมายไว้ที่บ้านให้ฉัน แสดงให้เห็นว่าเส้นทางหลบหนีของเธอเริ่มต้นจากบ้าน ให้ตระกูลเฮอเริ่มสืบสวนทันที เมื่อพวกนินจามาถึง ให้ไปพบโรลี ปฏิบัติตามคำสั่งของเธอชั่วคราว เย่เฉินรับรู้ถึงความสามารถของซูโรลีเป็นอย่างดี เธออายุยังน้อย แต่นำยอดฝีมือตระกูลซูจำนวนมากไปทั่วญี่ปุ่นกำจัดตระกูลมัตสึโมโตะ หากไม่ใช่เพราะตนเอง การหลบหนีคงจะราบรื่น ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ให้เธอเป็นผู้นำปฏิบัติการต้องไม่มีปัญหาใด นานาโกะไม่คัดค้าน พูดทันทีว่า ไม่มีปัญหาเย่เฉินคุง ฉันจะให้พวกเขาเตรียมตัว มาจีนก่อนฟ้ามืดวันนี้ เย่เฉินกล่าวว่า ขอบคุณสำหรับความทุ่มเทของคุณ นานาโกะ นานาโกะถามว่า เย่เฉินคุงคิดจะกลับมาเมื่อใด เย่เฉินกล่าวว่า ฉันอยากจะรีบกลับโดยเร็วที่สุด แต่พ่อบ้านถังถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายที่ออสเตรเลีย เขาน่าจะยังอยู่ที่นี่ ฉันอยากพยายามตามหาเขาให้พบ เพราะท้ายที่สุด เขาคือกุญแจสำคัญที่สุด หากฉันหาเขาไม่พบ คงไม่อาจทราบว่าเขามีความลับอื่นใดอีก เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละสิบบาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ